ค่ะ อาจารย์นิพนธ์ค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่ตลาดหุ้นก่อนนะคะสำหรับบ้านเรานะคะในช่วงปลายปีนี้แบบนี้ขออนุญาตขอมุมมองแผนที่จากอาจารย์หน่อยนะคะ
ครับ
ตอนนี้จากอาจารย์มองตลาดบ้านเราในช่วงปลายปีน่าจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาไหมคะ หรือว่าไม่ใช่คะ
นี่พูดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคือเราใช้ระบบ
ค่ะ
ทันทีที่เซ็ตมันผ่าน หนึ่งสามแปดหก เนี่ยเราก็ถือว่าตลาดเป็นขาขึ้นแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปดูว่าปัจจัยอะไรปัจจัยที่สำคัญก็คือวายุภักษ์เริ่มเข้ามาละหนึ่งตุลาก็ทำงานได้ดี เราเรียกว่าตลาดเป็นขาขึ้นในระยะกลางแล้วนะฮะ
ค่ะ
และกลางก็ไม่ถือว่าหกเดือนนะหกเดือนนับจากนี้นะฮะ เซ็ตก็น่าจะสูงกว่าราคาวันนี้หนึ่งสี่สี่สี่ก็จำได้ง่ายนะแต่เราไม่ได้บอกว่าไปถึงไหนเราเคยบอกว่าประมาณสักพันห้าจะพันหกพันเจ็ดพันแปดอะไรก็ได้นะเราไม่สนใจ เราสนใจเรื่องของการลงทุนเราจะทำอะไรแล้วถ้าเราจะลงทุนนะครับ อันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับถ้าจะลงทุนก็ต้องฝากผีฝากไข้ไว้กับหุ้นที่มีอนาคตนะฮะ
ค่ะ
คือหุ้นกราฟอันนี้ทำ all time high แปลว่าอะไรครับคนทั้งโลกไม่มีใครขาดทุนแล้วนะฮะ
อืม
กับ Advance ฮะ
ค่ะ กราฟกราฟเอเนจีนะคะ
Advance นะฮะ Advance ก็เป็นตัวหนึ่งที่นะฮะ ก็น่าจะทำ all time high นะเคยทำไฮแปดนะ
ค่ะ
ก็ยังดูดีอยู่นะครับหุ้นพวกนี้ก็น่าจะวันนี้มีสัญญาณซื้อด้วยนะ การผ่านสองเจ็ดศูนย์ก็คือทำ new high ของรอบนะครับ แล้วก็อินทัชนะฮะ
ค่ะ
นะครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ ควบรวมเพื่อ synergy นะฮะในเรื่องของ
ค่ะ
infrastructure ที่ ผูกขาดเลยนะของประเทศเรา นะ
ค่ะ
ก็คือเอาไฟฟ้ามารวมกับนะอินเทอร์เน็ต มารวมกับ
ค่ะ
Data Center นะครับ ถือว่าเป็น Infrastructure ที่สำคัญในอนาคต ของประเทศนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นก็คนละเรื่องนะครับถูกแพงก็คนละเรื่อง อ่ามันไม่ถึงว่า มันน่าจะทำไม่ให้พอร์ตเราพัง
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหุ้นในส่วนของที่เป็นหุ้นหุ้นที่ ว่าตาม cycle นะฮะเราก็เลือกตัว ซี บี จี นะ คราวนี้หุ้นคนละเกรดแล้วนะครับ
ค่ะ
ซี บี จี ก็คืออยู่ที่ต่ำนะฮะ แล้วก็ เรา ระบบของเราก็คือถ้ากำไรดีนะฮะ แล้วสามารถทำ higher high ของ time frame week เนี่ยเราก็ถือว่าเราถือละนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเราไม่เลือก
ค่ะ
โอ เอส พี ฮะเราเลือก ซี บี จี
ซี บีจีคาราบาวกรุ๊ป
เพราะว่าตอนนี้ อ่า ซี บี จี มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
แซงขึ้นมานะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกคอมเซเว่นนะฮะ
ค่ะ
เราไม่เล่นหุ้นสเปะสปะนะ
ค่ะ
เราเลือกหุ้นแล้วเราก็รับผิดชอบ นะฮะ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเจ้าใหญ่สุดแห่งวงการ ไอทีครับ
ค่ะ
เป็นพวกที่เป็น
ขาย
ตัวกลางนะตัวกลางในการขายนะไอทีทุกประเภทนะฮะอันนี้ก็
อ่า ค่ะ
ลงมาแถวนี้ก็ ขึ้นไปสูงสุดยี่สิบหกนะฮะลงมาแถวนี้ก็น่าจะ
ค่ะ
สังเกตว่าเวลาเราเลือกเราจะเลือกหุ้นที่นักเก็งกำไรไม่ได้เข้านะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ได้หวือหวานะอันนี้เราก็มีเลือกตัวที่
ค่ะ
นะครับ เอ็ม ที นะฮะ อันนี้เราก็เลือกมาเรามีนักเก็งกำไรขึ้นอ่ะแถวนี้มีสัญญาณซื้อแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะมีสัญญาณซื้อก็ซื้อไปอันนี้ขึ้นมาเยอะนะครับสิบบาทขึ้นมายี่สิบ ก็ย่อลงมานะเพราะฉะนั้นใครจะเล่นหุ้นพวกนี้ก็ต้องดูเวลาย่ออย่าตกใจนะฮะ
ค่ะ
สิบเก้าบาทลงมาสิบเจ็ดบาทนะลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ดูเส้นแดงๆเนี่ยนะครับ เราเราจะเลือกหุ้นต่ำเนี่ยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นหุ้นลักษณะที่เคยเป็นหุ้นใหญ่เป็นหุ้นใหญ่นะฮะเป็นหุ้นลงทุนเป็นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ หุ้นลงทุนก็มีแค่สามตัวแรกนอกนั้นก็เป็นหุ้นเก็งกำไรหุ้นลงทุนไม่ถือว่าก็ซื้อแล้วก็ถือไว้มีอยู่ก็ถือต่อไป
ค่ะ ขอ ค่ะ ขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะ
นะฮะ นะครับ
สามตัวแรกที่ลงทุนเป็นเป็นตัว
กับ Advance InTouch เนี่ยจริงๆก็คือตัว
กัฟ Advanced InTouch นะคะ
ครับก็ดูจากพื้นฐาน
ค่ะเป็นลงทุนได้
แล้วก็อนาคตคำว่าลงทุนได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ราคาด้วยนะ
ค่ะ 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 จังหวะต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
อ่า จังหวะต้องดีจังหวะที่ดีหมายถึงว่า ถ้าตลาดจะขึ้นต่อไป นะฮะสามตัวนี้ยังขึ้นเป็นตัวพยุง
ค่ะ
ที่ดูแลตลาดอยู่นะหมายถึงว่าถ้าดู
ค่ะ
valuation แล้วมีกลุ่มธนาคารเราก็มองว่ามัน ก็มันก็ต้องขึ้นนะครับแต่ มันไม่ได้มีอนาคตชัดเจนนะฮะจากเรื่องของ จี ดี พี ของไทยอะไรเงี้ยของประเทศ การเติบโตสิของประเทศการมี New S curve ของประเทศมันยังไม่เห็นนะ
ค่ะ
นะครับแต่ธนาคารก็ ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นะหมายถึงว่าล้มหายตายจากไปไม่ได้นะฮะก็ต้องมีการดูแลอย่างดีแล้วก็เป็น เป็น ธนาคารนะฮะ เทียบกับทั้งโลกเราก็ถือว่าเราเข้มแข็ง นะครับเวลาเราดูธนาคารเนี่ยให้เราดู จี ดี พี กับทุนสำรองระหว่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ครับทุนสำรองระหว่างประเทศหมายถึงว่าธนาคารเป็นอะไรไปแบงก์ชาติเนี่ยก็ยังมาช่วยเหลือได้
ค่ะ
นะครับเข้ามาช่วยเหลือ ประคับประคองได้คือไม่ปล่อยให้ธนาคาร ครับ ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเลือกเวียดนามนะฮะเวียดนามให้ดูนะครับ
ค่ะ
เดือนหน้าต้องขึ้นแล้วแบบมีนัยสำคัญนะฮะเวียดนามนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือที่ต้องต้องดูเดือนหน้าเพราะว่าเป็นเดือนที่มีการปรับพอร์ตใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ของกองทุนใหญ่ทั้งโลกนะครับเวียดนามก็เป็นเป้าหมายหนึ่งของอาเซียนนะครับถ้าจะเข้ามานะครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยหรือฮ่องกงก็คืออันนี้ก็ระเบิดไปแล้วนะฮะหมายถึงว่าเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับเราเลือกหนึ่งตัวนะครับคือ Tencent นะฮะ
ค่ะ
Tencent ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวตัวใหญ่สุดนะฮะ tech ที่ใหญ่สุดของจีนนะครับ
ค่ะ
เราเลือกหนึ่งตัวนะเราไม่เลือกหลายตัวนะครับส่วนในต่างประเทศ NASDAQ เราก็มองว่าก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ ปรับฐานได้นานแต่เพราะ NASDAQ ขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วขึ้นมา สองหมื่น ดังนั้นการปรับฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะกำไรมากมายของคนที่อยู่ใน NASDAQ รวมทั้งพวกเราหลายคนที่ไปนะฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องลงทุนอีกใครเข้า NVIDIA ก็ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอีกร้อยปีนะฮะ
ค่ะ
นะครับเราเรานึกดูแล้วเราจะเข้าใจภาพว่านะฮะเราอย่าไปมองว่ามันจะพังหุ้นโกลด์จะพังมันไม่พังหรอกนะครับเพราะหุ้นที่ขึ้นไม่ว่าที่จีนชัดเจนมากคือหุ้นเทคนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เกวียนฮะคือหุ้นเทสลาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโลกสมัยใหม่นะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ไม่จำกัดนะครับว่าใครจะไปเล่นหุ้นแบบเก่าๆก็เล่นไปนะแต่เรา
โลก หุ้นของโลกยุค
เราเป็นคนสมัยใหม่
ค่ะ หุ้นรุ่นของโลกยุคให่ม่อ่า
ยุคใหม ยุคใหม่ ใช่
ค่ะ
รุ่นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น the winner take all นะเพราะนั้นต้องเลือกตัวที่ใหญ่สุดนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของหุ้นนะครับ เราไม่เล่นหุ้นซีซัวนะครับ เพราะเราเชื่อว่าทั้งโลกก็คือ
ค่ะ
K-shape นะฮะ
ค่ะ
ทุกประเทศเนี่ยนะครับ จะมีธุรกิจแบบเก่าที่เป็น K ขาลงค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอเมริกาเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเลือกเล่นหุ้นเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
โดยเราก็ไม่สนใจ index เซ็ต Index เราก็ไม่สนใจนะฮะเราไม่สนใจว่า
ค่ะ
เซ็ต Index จะลงไปพันสองไหมก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับเรานะครับโดยหุ้นที่แนะนำไปอย่างกราฟ Advance InTouch นี่ก็แนะนำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับคือแนะนำให้กับลูกค้าเรานะคือเราเลือกปีนี้เราก็จะเลือกอีกว่าเราเลือกหุ้นอะไรในปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เราเลือกมาแล้วกราฟ Advance InTouch คาราบาวอะไรต่างๆที่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
บี บี แอล เค ที บี เนี่ยเลือกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ ก็ถ้า
แล้วก็ตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ถามว่าเซ็ตในการวิเคราะห์เราไม่สนใจเซ็ตครับ
ค่ะ
เซ็ตไม่ได้อยู่ในถ้าเซ็ตก็ต้องไปดู ที เฟก แล้วก็มองว่าช่วงนี้ของนะครับ
ค่ะ
ก็ยุบพักไม่จะให้เซ็ตขึ้นไปแรงๆนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็เน้นสั้นส่วนทองคำนะฮะ เราจึงถือว่าทองคำเป็นพระเอกในการทำกำไรให้กับลูกค้าเรา นะครับทำให้เราอยู่ได้ด้วยคือลูกค้าเรากำไรจากทองคำเยอะนะฮะ พันแปดนะครับสองพัน สองพันสามล่าสุดที่เราเข้าไปลองล่าสุดนะฮะก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า นะฮะ
ค่ะ
เราจะมองทองคำเป็นตราสารที่เป็นพระเอก
ค่ะ
อยู่นะครับที่จะ ขึ้นต่อไป มีคนถามว่าเรื่องอะไรไม่รู้นะฮะ เราใช้ระบบเล่นเพราะเราเล่น เราไม่ได้ซื้อทองคำแท่งนะฮะ
ค่ะ
ก็แนะนำนิดนึงใครกลัวว่าจะเกิดสงครามก็ไม่มีอะไรคุณก็ขายทุกอย่างแล้วไปซื้อทองคำนะฮะแค่นั้นแหละแล้วคุณก็จะเลิกกลัวนะฮะคุณมาเล่นหุ้นด้วยความกลัวสงครามนะฮะหรือฟังนักวิเคราะห์พูดว่าเมื่อวานหุ้นไทยลงเพราะสงครามสงครามยุติแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ
คุณคุณไม่ไปฟังเขาหรอกนะฮะเขาพยายามฟังตลอดแหละนะครับ คุณสังเกตนักวิเคราะห์เขาไม่เคยแนะนำให้ขายหุ้นนะซื้อตลอดนะก็ติดกันลุงตุงนังกันมาแต่พี่แนะนำให้ขายนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องหาเหตุผลมา support
ค่ะ
มันมีเหตุผลแต่คุณไม่รู้ละคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
บางทีเราก็เข้าใจผิดคิดว่านักวิเคราะห์เขาเก่งรู้ทุกเรื่องเขาไม่รู้หรอกเขาเล่นหุ้นยังไม่เป็นเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเข้าใจการลงทุนในตราสารแต่ละประเภทให้ดี
ค่ะ
นะครับอ่าเราที่ต้องพึ่งตัวเราเองนะฮะ อ่าเนื่องจากเป็น K-shape เพราะนั้นเราก็ไม่แบบทุกตัวนะฮะ เราจะเห็นว่าวันวันนี้ใครไปเล่นหุ้นที่อ่าที่มันเป็นหุ้นตลาดอะ อี เอ อะไรพวกนี้นะครับ มันหมายถึงว่าคุณต้องมีความสามารถในการเล่นเองไม่ใช่ฟังคนหนึ่งนะเพราะนั้นพี่จะไปแนะนำหุ้นที่เป็นเก็งกำไร
ค่ะ
แบบแรงๆเป็นวันๆเลยนะพี่แนะนำให้ซื้อ อี เอ มานะครับแล้วก็แนะนำให้ขายไปแล้วที่สิบบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะแนะนำใหม่ครับถ้ามันจริงจะไม่แนะนำทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่เล่นก็ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าคุณเล่นไม่เป็นนะฮะ คุณอย่าไปแตะต้องหุ้นพวกนี้นะครับ
อืม
นะครับ วันนี้ก็จะมีหุ้นเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ
อ่า โอ เค เจ
คือโอ
โอกระจู
นะครับเราก็ไปดู ดู valuation เขานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ fact sheet นะคะใช่ไหมคะ
ดูดูธุรกิจเขานิดนึงอ่าอันนี้เป็นกำไรที่เขาเขาจะบอกเลยครับว่า เข้ามาจากร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
ร้านโอโกจูนะก็เป็นต้องถือว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่ในลูกค้าระดับระดับมีเงินคนมีเงินนะฮะอาหารจานหนึ่งสามร้อยถึงเจ็ดแปดร้อยเนี่ยไม่ใช่ระดับล่างอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สาขามีอยู่สามสิบสาขานะครับมี kiosk อยู่อีกนะแล้วก็มีอ่าอเมซอนอยู่ด้วยนะครับสี่ร้อยห้าสิบสาขานะฮะอเมซอนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สาขาก็มาดูข้อมูลนิดนึงครับสาขาของโอกจูสามสิบสาขานะฮะ ก็คือโตมาหกสาขานะครับในปีปีที่ผ่านมา
ค่ะ
kiosk มีสี่นะฮะ แล้วก็อเมซอนมีสี่ร้อยห้าสิบสาขานะครับ อ่ากำไรโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่า อ่า ที่เรารู้วันนี้นะฮะที่กำไรก่อนเข้าตลาดเนี่ย วันนี้ราคามันขึ้นมาเสร็จแล้วนะ จากราคาจองราคาจองอ่ะ
ค่ะ
พี อี ยี่สิบสี่ นะ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จากไหนก็โตจากการขยายสาขานะฮะแล้วก็
ค่ะ
แต่ละร้านเนี่ยก็ ก็มีการเติบโตน้อยมากนะครับเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ กำไรโตมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขยายสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของเขาคือต้องขยายสาขา
ค่ะ
ให้ได้นะครับ
<clears throat>
นะครับต้องขยายสาขาให้ได้มันถึงจะเติบโตขึ้นไปได้
ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ธุรกิจเขาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะแล้ววันนี้ พี อี ถ้าราคา สิบสอง บาทเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แล้วนะเพราะนั้นก็
แพงแพงไหมคะ
ต้อง ไอ้แพงไม่แพงเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกนะครับ
<clears throat> ค่ะ
แต่เวลาซื้อหุ้นที่ดีนะฮะ ก็ต้องซื้อในราคาที่เหมาะสมพี่ก็แนะนำได้ว่าใครที่ถือมาจากราคาจองนะฮะ ก็สามารถถือต่อไปได้นะครับมาดูจากการโกรธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขยายอีกหกสาขาการโกรธอาจจะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พี อี ยี่สิบสี่ ก็จะเหลือประมาณ พี อี สิบแปด นะฮะดูร้านอาหารที่ After You เนี่ย พี อี ก็อยู่ในโซนของ สี่สิบ ห้าสิบ อัพหมดเลย
ค่ะ
นะครับไปถึงว่าขยายเราก็ต้องไปดูว่าขยายสาขาได้ไหมนะฮะ นะครับ ก็ขยายสาขาเขาจะเลือกสาขาของปตทนะ
อืม
นะครับที่ที่เป็นชุมชนแล้วก็ก็สร้างเป็นศูนย์ศูนย์อาหารศูนย์การค้า
ค่ะ
นะครับอย่างแถวบ้านที่เมืองทองนะตรงเมืองทอง
ค่ะ
ติดกับวัดอะไรสักอย่างเนี่ยก็
มีไหมคะ
มีคิวนะครับครับ
ค่ะ
มีคิวพี่พี่ไปนั่งกินบ่อยนะฮะ แล้วดูก็โอเคนะดูระดับ
ค่ะ อืม
ราคาแล้วก็ไม่ได้พึ่งไม่ได้พึ่งต่างชาตินะฮะ
ค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารวันนี้ที่ดีต้องอยู่ในห้างแล้วพึ่งต่างชาติคือพึ่งท่องเที่ยว นะ
ค่ะ
แต่โอโกจุว่าเขาแข็งนะ
ค่ะ
นะครับ เพราะเขาไม่ได้พึ่งต่างชาตินะ
ค่ะ แล้วกลุ่มกลุ่มคนรักสุขภาพอะไรก็ชอบทานใช่ไหมคะ
อ่าแสดงว่า อ่าคนรักสุขภาพเนี่ยเขาอายุยืนเขามีตังค์อยู่แล้วนะครับเพราะเขาไม่ได้ไปกินเหล้านะฮะเขาก็
ค่ะ <laughs> กินผัก
อาหารของเขาก็ต้องถือว่าก็กินก็ก็อร่อยนะแต่ต้องมีคนมีกระตังนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือถ้าตลาดล่างเนี่ยตอนนี้มันต่ำเลยฮะ แต่ของเขาอยู่ในตลาดแบบเนี้ยนะครับ คนไทยตั้งหกสิบล้านคนนะครับมีลูกค้าสักแสนคนวนมากินนะก็รวยแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับเออราคาแถวนี้พี่ก็คิดว่ามันน่าจะ full value ป่ะ นะฮะ
ค่ะ
ราคากับ valuation คนละเรื่องนะครับ
ค่ะ
ราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ วันแรกนะครับ
ความต้องการซื้อ
เก็งกำไรกันเต็มๆสุดๆนะฮะแค่นั้นเองนะฮะไม่ต้องไปคิดอะไรเรื่อง
อ่า ค่ะ
valuation มาพูดให้ฟังหมดแล้วนะเรื่องของพื้นฐานไม่ได้วิเคราะห์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนก็เดาเองว่า ธุรกิจเขาจะโตไหมล่ะก็ต้องไป ไปถามไปหาเหตุผลดูว่าเขาจะขยายสาขาอีกไหม สำคัญก็คือโซนไหนบริเวณไหน เราต้องมีความรู้นะครับว่าการเปิดสาขาโดยที่ไม่มีคนไปกินนะฮะ อันนี้เหนื่อยนะ
ค่ะ
ครับ เปิดเว้นไม่ได้นะครับ <laughs> ร้านอาหารนี่ต้องเปิดบริเวณที่มีคนอาจจะไปดูแถวฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งที่ข้ามไปที่มีคนรวยอยู่เยอะๆถนนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์อะไรแถวๆนี้นะครับ มีสาขาหรือยังหรือใน ในจังหวัดใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะฮะ สาขา เออสาขามันแค่สามสิบนะโตไปหกสิบนะโตร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
อ่ะโดยพี่โดยสรุปก็คือว่าเขาต้องโตจากการขยายสาขาเพราะนั้นราคาวันนี้แพงหรือไม่แพง ก็อยู่ที่การขยายสาขา นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ได้มุมมอง
หลักการมีแค่นี้นะครับ
ที่เฉียบคมมากนะคะ ก็ถ้าใครที่จะติดตามอาจารย์นิพนธ์เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่สถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับ TNN Wealth ของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ